Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำเข้าสู่ คุณรู้ไหม คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆแหมวันนี้เรามาเช็คอัปเดตความรู้สึกของแฟนเรากันดีกว่านะคะ อาจจะอยู่ในตำแหน่งสามีภรรยาคู่รักคนคุย แต่คุณมีอิทธิพลต่อใจเขา เอ๊ะ อย่างไร วันนี้ค่ะ เจ้าของพลังงานในคลิปนี้นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ กับคลิปความรักแบบนี้มันต้องฟังไปด้วยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวราศีแล้วก็นักษัตรของเขาขึ้นในคลิปนี้ด้วย ทีนี้เราจะได้มั่นใจว่าเป็นแฟนของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ เน้นย้ำหัวข้อนะคะ คุณรู้ไหม คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ เราจะพยากรณ์สี่หัวข้อใหญ่ๆให้กับคุณในวันนี้นะคะ พลังงานความรักความรู้สึกค่ะ พลังงานความในใจที่ได้คุยกับคุณ อื้อหือ เขาคิดเสมอว่าคุณคือเนื้อคู่ เอาแล้วไง และสุดท้ายค่ะ หัวข้อสุดท้ายของเรา อะไรในตัวคุณที่ดึงดูดเขามากๆ แหม เราจะได้เสริมตรงนั้นให้มันตูมตามกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ เป็นตัวแทนหยิบให้ให้กับชาวธาตุน้ำนะ นักพยากรณ์หยิบให้นะคะ มา อู้ ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับกับเรื่องราวความรักแบบนี้กับคลิปสบายๆวันนี้นะคะ มาขออนุญาตเป็นตัวแทนหยิบให้ ถ้าคลิปนี้พลังงานจูนติด แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา ราศีเขาต้องขึ้น ความห่วงใยความรักเขาต้องบ่งบอกมาอย่างชัดเจนนะคะ เราไปดูกัน โอ้โห เผากิเลสในใจ คุณทำให้เขาดีขึ้นนะ คุณทำให้เขาได้ยุติเรื่องราวของสิ่งที่มันไม่ดี คุณเข้ามาเปลี่ยนและปรับทำให้ชีวิตของเขาไปในเส้นทางที่มันถูกต้อง เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ติดการช้อปปิ้ง ติดการเล่นเกม ติดการทำชีวิตไปวันๆหรืออะไรก็ตามมันเป็นกิเลสทั้งหมด แต่คุณเข้ามาทำให้เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน คุณเป็นหัวใจสำคัญหลัก keyword สำคัญเลยนะคะ โอ้โห ได้ไพ่เป่าบุญจิ้นยังไงกันเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าตรงไปตรงมาและมีความชัดเจนสูง เป็นคนที่คบได้ มีความจริงใจสูงนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ คือทุกอย่างที่คุณสื่อสารออกมาจากความคิดจากเหตุผล ล้วนมาด้วยความถูกต้อง เขาคัดค้านสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าปรารถนาดีไม่ได้เลย คุณเต็มไปด้วยพลังงานปรารถนาดี ไม่มีจุดใดที่เป็นการเหมือนขุ่นมัว หรือนำพาไปสู่ความวิบากหรือความชิบหายใดๆเลยนะคะ ความตำแหน่งที่เขามองคุณเปาวุ้นจิ้นนี่คือ ทุกอย่างที่คุณ มอบให้เขาไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นใดๆหรือแนวทางหรือการช่วยเหลือ ล้วนแล้วมันถูกจริงๆอ่ะมันถูกต้องจริงๆเขารู้สึกว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆเหมือนการเปลี่ยนเขาให้เข้าสู่เส้นทางที่ดีงามนะคะโอ้ชัดเจนมากๆไพ่แรงเชียวมาอย่างไรก็ตามนะคะเราก็ต้องมาดูกับบรรทัดที่สองไพ่เล่าเรื่องและราศีของเขานะคะ เดี๋ยวนักพยากรณ์จะบอกราศีนะแล้วก็จะบอกนักษัตรแล้วก็จะบอกตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาเกี่ยวพันกับคุณเพื่อให้คุณได้เช็คถึงสามขั้นตอนและจะได้ยิ้มไปพร้อมๆกันนะคะมาก่อนอื่นค่ะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะเป็นเพียงภาพรวมนะคะแม้ว่าภาพรวมนี้อาจจะไปสมพงษ์สัมพันธ์กับดวงของคุณมากๆจนรู้สึกเป็นเรื่องราวของเราเป็นแนวทางของเราก็อย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดตัดสินดวงนะคะมาดูดวงส่วนตัวกับนักพยากรณ์ได้หรือพูดคุยเรียนรู้เกี่ยวกับการสอนไพ่ยิปซียินดีต้อนรับนะคะกับอาคารเวทมนต์แห่งนี้ ไอ ดี ไลน์ ของนักพยากรณ์อยู่บนหน้าปก YouTube นะคะกับ คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มี ไอ ดี ไลน์ ของนักพยากรณ์เช่นเดียวกันก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการพยากรณ์นั้นน่ะอยากจะเรียนแบบนี้ว่าคลิปนี้นะคะไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรกแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานแสนนานก็ตามให้คุณรู้ว่าบางครั้งโชคชะตาความเชื่อความบังเอิญหรือพลังงานใดๆอาจจะอยากให้คุณได้คำตอบในวันนี้ก็ได้ซึ่งคลิปนี้ผ่านไปนานแล้วคุณมีแฟนโอ้ยจนมาถึงคนปัจจุบันบางทีคลิปนี้อาจจะบอกว่าใช่แล้วแหละเขาเป็นคนที่รักคุณที่สุดแล้วแหละมา เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานของเขานะคะเป็นคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีอะไรนะเขาเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีนนะคะราศีมีนราศีพฤษภนะจ๊ะราศีกันราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนี่คือราศีของเขาตรงแค่ราศีก็ฟังให้จบคลิปแล้วถือว่าใช่แต่ถ้าใครยังไม่ตรงราศีไปเชื่อมโยงให้ตรงนักษัตรเนาะเป็นคนที่เกิดปีชวดนะจ๊ะปีกุล ปีเดี๋ยวนะปีขานปีมะเสงและปีวอกค่ะนี่คือนักษัตรของเขาคุณต้องเชื่อมโยงนะตรงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเขาคนนั้นตรงทั้งราศีและตรงทั้งนักษัตรก็ถือว่ายอดเยี่ยมเรามีตัวเลขเพิ่มมาขึ้นนะนะคะให้คุณได้ลองลองดูซิว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวพันกับเขาไหมนะคะเขามีพลังงานตัวเลขที่อยู่ในดวงคือเลขแปดค่ะมีเลขเจ็ดในดวงและมีเลข เอ่อ เลขห้าในดวงค่ะเขาเป็นคนที่มีความเกี่ยวพันกับเลขแปดเลขเจ็ดเลขห้าหรือ ตัวคุณน่ะพอนึกเห็นเลขตัวนี้นะเลขแปดเลขเจ็ดเลขห้าคุณจะนึกถึงเขามาได้เลยบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะเกิดวันที่เจ็ด เกิดวันที่แปดนะคะเกิดวันที่สิบห้าเกิดวันที่สิบเจ็ดเกิดวันที่สิบแปดเกิดวันที่ยี่สิบห้ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด มีความเกี่ยวพันนะคะ กับคำว่า วันพฤหัส วันพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วย แล้วก็วันเสาร์ มีความเกี่ยวพันนะคะ กับเดือนพฤษภา เดือนกรกฎา เดือนสิงหาค่ะ และเลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า คุณอาจจะตรงแค่ตัวเดียวก็ได้ หรือสองตัวสามตัว เลขเหล่านี้อาจจะเป็นสามตัวหลัง หรือตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในบัตรประชาชนของเขาสามตัวหลังนะคะ หรือตอนนี้คุณอยู่กับเขาบ้านเลขที่อะไร ห้องคอนโดอะไร มีเลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า หรือเปล่า ลองดูค่ะ ระหว่างนี้ อุปกรณ์เครื่องใช้หรือ เขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยบางทีก็อาจจะเกี่ยวพันกับเลขสามตัวนี้หรือตัวใดตัวหนึ่งรวมถึงบางทีคุณอาจจะรักกันมาได้แปดเดือนแล้วเจ็ดปีก็ได้ห้าวันก็ได้นะคะหรือว่าคุณรักกันเดือน สิงหาก็ได้ลองดูค่ะรักกันมาห้าปีแล้วค่ะอะไรแบบนี้นะคะมาเมื่อเราได้พลังงานเรียบร้อยได้ราศีได้นักษัตรได้ตัวเลขตรงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตรงทั้งหมดนะคะเราไปต่อกับเรื่องความรักของคุณกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้นะคะความรักของคุณเต็มไปด้วยการคิดถึงมันมีความคิดถึงแบบบอกไม่ถูกในวันที่เราเจอกันเฮ้ยถูกชะตาถูกชะตาก่อให้เกิดความถูกใจแต่ว่าถูกชะตามันดึงดูดในเรื่องของความคิดถึงก้าวเข้ามาด้วยนะคู่นี้จริงๆไม่น่าจะมาลงเอยกันได้ง่ายๆนะคะเพราะว่านิสัยใจคอก็ไม่ใช่ว่าจะคลับคล้ายคลับคลาหรือว่าเหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะมีความเป็นตัวของตัวเองเขาก็ดื้อรั้นคุณก็ดื้อรั้นคุณเป็นคนมีเหตุผลเขาก็มีเหตุผลในในส่วนของเขาการใช้ชีวิตนะคุณก็เป็นตัวของตัวเองมากๆเขาก็เป็นตัวของตัวเองมากๆแม่คู่นี้เนาะไม่น่าจะมาลงเอยลงลงหลักปักฐานเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์กันได้เลยนะก็เพราะว่าความคิดถึงนี่แหละพอคุยกันไปมันห้ามคิดถึงไม่ได้มันจับต้องไม่ได้แต่มันรู้สึกคิดถึงและรู้สึกอยากจะเอาชนะอีกฝ่ายด้วยให้เขามารักเราให้ได้เออมันมีชั้นเชิงในการจีบกันอยู่ตลอดเวลาจนวันนึงค่ะคุณได้มารักกันเนาะ พอมารักกันคู่นี้ก็เป็นพลังงานที่ หึงกันเหมือนกันนะหวงกันก็หวงนะทั้งออกนอกหน้าทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะแต่ก็พยายามจะเข้าใจแหละเพราะเราต่างที่มาก็นิสัยก็แตกต่างกันไปแต่คู่นี้นะเวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกข์นะอีกฝ่ายจะทุกข์ไปด้วยพร้อมที่จะโอบอุ้มกอดประคับประคองและช่วยเหลือแบบเต็มกำลังใจ นั่นหมายถึงว่าคู่นี้ เอ่อพอถึงเวลาใครตกอุปสรรคตกเกณฑ์ที่มีปัญหาต่างฝ่ายต่างจะไม่ทิ้งกันจะโอบอุ้มจะเข้าหาจะดูร้อนรนจะดูเป็นทุกข์ร้อนไปหมดเลยมันจึงทำให้คู่นี้เนี่ยรู้ซึ้งว่าในวันที่ถ้าเราทะเลาะกันเราจะคิดถึงกันมากในวันที่เรามีปัญหาคนใดคนหนึ่งไปเจอปัญหาเราจะเหมือนกับว่าเราจะพยายามช่วยกันมันจึงตัดกันไม่ขาดคู่นี้อาจจะมีในเรื่องของเกณฑ์สัมพันธ์ที่รักๆหรืออาจจะห่างกันไปแล้วหรือเลิกไปหรืออาจจะกลับมารักกันแต่สุดท้ายมันเหมือนไปกันไปหายกันไม่ได้อะไปไหนกันไม่รอดต่างคนต่างห่วงซึ่งกันและกันจน อาจจะต้องกลับมารักและให้โอกาสกันอีกรอบก็เป็นได้ แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ และเขากับคุณอยู่ในเกณฑ์รักกันดี อยู่ในเกณฑ์คบหากันดี นั่นหมายถึงคุณอาจจะผ่านช่วงเวลามาจนถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงเวลานี้เราก็มาตอบโจทย์ในเรื่องของความรักโจทย์ที่หนึ่งกันนะคะ โจทย์ที่หนึ่งคือพลังงานความรักความรู้สึกค่ะ ไปเลยค่ะ เรามาเช็คส่องใจปัจจุบันของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ เออ ไพ่ของแม่หมอก็ล่วงนะ อ่ะ มา มาดูใบแรกกันนะคะ พลังงานความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาโคตรปลื้มปิ่มเลยค่ะ ต้องใช้คำนี้ รู้สึกว่าตัวเองเจ๋งมากๆที่จีบคุณได้ รู้สึกว่าตัวเองแบบโอเคมากๆที่มีคุณเคียงข้าง ความรู้สึกของเขาค่อนข้างพลาว มีความภูมิใจนะ มีความรู้สึกแบบแฮปปี้ดีดานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณโอเคกับ กับ กับความเป็นคู่ของเขามากๆ ในมุมของเขานะคะ ความรู้สึกที่สองค่ะ เขารู้สึกสะท้อนไปถึงความมีครอบครัว เขามองแล้วว่าคุณเนี่ยใช่ละ อืม คนที่จะเป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูกแล้ว ใช่แล้ว เป็นความรักความผูกพันที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดีนะ พร้อมที่จะเรียนรู้คบหาปรับปรุงและสร้างอนาคตค่ะ ความรู้ความรักและความรู้สึกของเขาเหมือนได้รางวัลที่หนึ่ง เหมือนถูกถ้วยรางวัลเนาะ บอกแล้วตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะคะ ว่าเขาพราวมาก ภูมิใจนะคะ ในการที่มีคุณเป็นคู่ครองนะคะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ เขา เขาเหมือนว่าเขาโอเคละ ชัดเจนละ ได้คำตอบแห่งความรู้สึก ได้ความ ความเหมาะสมที่เขามองแล้วว่าดีที่สุดในช่วงชีวิตของเขาและคุณเหมือนสิ่งมีค่า เหมือนถ้วยรางวัลชีวิต เหมือนความสำเร็จสิ่งหนึ่งในด้านความรักของเขาค่ะ ใบที่สี่นะ ความรักและความรู้สึก คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะ ในบางครั้ง แล้วก็ใจร้อนในบางครั้ง แต่ทุกอย่างที่คุณทำหรือว่าแสดงออกมามันเต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อเขา เขารับรู้แล้วก็รับ รับรู้ได้ คุณค่อนข้างรักแล้วว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่ดี คุณจะพยายามตระเตรียมเพื่อเขา แม้ว่าเขาจะทำเป็นแกล้งไม่รู้ หรือทำเป็นไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณจัดสรรหรือหามาให้ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆ หรือของทำมือที่คุณทำขึ้นมาเองประดิษฐ์ขึ้นมา หรืออะไรก็ตาม เขารับรู้ได้หมด เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ใส่ใจทุกรายละเอียด เวลาที่จะให้กับคนรัก ไม่ใช่แค่เขานะบางทีคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งคนสำคัญของเขาในชีวิตอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรืออะไร ถ้าคุณรู้ว่ามีวันสำคัญอะไร คุณก็พยายามจะมีเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างไปให้ท่านเหล่านั้นเพื่ออะไรรู้ปะ ไม่ได้คาดหวังนะ แต่เพื่อว่าเราจะมาเขาเรียกปรองดองอะ แล้วคุณเป็นคนทำอะไรด้วยเจตนาแห่งความรักที่ดี เขารับรู้ได้ค่ะ ใบต่อมาค่ะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขารู้สึกไม่อยากเสีย มันปิดจ็อบด้วยความเศร้า นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้เขาดีใจมากๆที่มีคุณ ช่วงเวลาที่มีคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวัง ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่ และอยู่ในใจ นั่งอยู่ในใจเขาตลอดเวลา และสิ่งหนึ่งที่เขากลัวมาตามติดเป็นเงาตามความรู้สึกของเขาเลยก็คือ ถ้าวันหนึ่งเขาสูญเสียคุณไป จะด้วย การที่เราทั้งคู่ไปกันไม่ได้ หรือเราเลิกกัน หรือว่าคุณไม่รักเขาแล้ว หรือแม้กระทั่งการจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือเหตุการณ์เลวร้ายอะไรก็ตามที่เขาจะต้องสูญเสียคุณไป เขาบอกได้คำเดียวเลยว่ามันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของบุคคลที่เขารักที่สุดเลยก็ว่าได้ และเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเขากลัวไปหมดเลยค่ะ อาจจะค่อนข้างหวงอย่างที่พูดไปในตอนต้น ก็คือหวงมาก ระแวงมาก ไม่อยากให้ทำนู่นทำนี่หรืออะไร มันก็มีเหตุผลของเขานะคะ เพราะเขากลัวที่จะเสียคุณไป คนข้างกายเขาเพื่อนสนิทมิตรสหายเขารู้ดีว่าเขารักคุณแค่ไหน แต่บางทีการกระทำของเขาเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันไม่ค่อยแสดงออกหรอกว่ารักมากแค่ไหน แต่มันโคตรรักคุณมากเลยนะ เพื่อนเขาจะรู้กันนะคะ ไปต่อค่ะ การพยากรณ์ที่สองนะคะ พลังงานค่ะ เรามาเช็คพลังงานต่อ พลังงานความในใจที่ได้คุยกับคุณ เวลาที่เขาคุยกับคุณเขามองคุณแบบไหน แต่แถวแรกนี่ถือว่ามองว่าคุณตรงไปตรงมานะ แต่มาขยายความรู้สึกขยายพลังงานดีกว่านะคะ ว่า เวลาที่เขาคุยกับคุณเขามองมุมมองวิสัยทัศน์การมองคุณว่าเป็นยังไง โอ้โห คุณเป็นคนมีมุมมองที่เขาตามไม่ทันค่ะ นั่นหมายถึง เออ เป็นคนวางแผนดี คิดในหลายๆมุม บางครั้งคุณก็เป็นคนที่มีความคิดใน ในมุมที่มัน เขา เขาคาดไม่ถึงว่าจะคิดแบบนี้ เออ แต่มันก็ บางครั้งมันก็เป็นมุมที่ไม่เข้าท่านะ <laughs> เขา เขาแอบรู้สึกแบบนั้น บางทีมันดูยังไงพิกลพิกล แต่ก็ไม่ว่ากัน ในเมื่อมุมมองความคิดของคุณมันโลดแล่นก็นั้น มัน คุณมีความสุขที่จะคิด เขาก็ บางทีเขามองว่าบางทีคุณก็คิดผิด แต่คุณก็ยังยืนการในความคิดผิดบางอย่างเนาะ เออ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในใจแบบนี้นะตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกว่าแต่ในบางมุมความคิดของคุณอ่ะ มันก็บรรเจิดดี เออ มันก็ เออ แปลกดี แต่มันก็ถ้าสำเร็จได้ มันก็เจ๋งไม่ ไม่เบา เพราะฉะนั้นความคิดของคุณมักจะอยู่เหนือเกินจินตนาการของเขาเสมอ เขาก็มักจะอยากถามคุณเสมอว่า เออ ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะทำยังไง อย่างนี้ยังไง แต่เขาไม่ได้ที่จะเอาความคิดของคุณน่ะ มาเป็นของเขาซะทั้งหมดนะคะ เขารู้แหละคุณปรารถนาดี แต่เขาต้องปรับใช้ เพราะเขามองว่าความคิดของคุณมันก็สุดโต่งเหมือนกันนะคะ มา ความในใจที่ได้คุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นบุคคลที่เขาค้นหาและเดินทางไปไม่ทั่วความคิดของคุณสักที พูดง่ายๆว่า มันเหนือจินตนาการแหละ เขาก็เลยบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น คุณมีอะไรให้เขาเซอร์ไพรส์ได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเดาทางความคิดของคุณมันก็ยังคงต้องเดาทางต่อไป มันสนุกดี มันตื่นเต้น มันเหมือนเราได้เดินทางเส้นทางหนึ่งที่เรามีอะไรให้ค้น ค้นหา คุณเป็นคนที่เขาอยากค้นหา ค้นหาได้ไม่เบื่อค่ะ ความคิดของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอะไรที่เขาพิศวงดีนะคะ ใบที่สามค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ เวลาที่ได้คุยกับคุณสิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะมีพลังงานของความรักด้วย คือคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วคุณก็บางครั้งคุณบทจะใจอ่อนก็ใจอ่อน บทจะใจแข็งก็ใจแข็ง บางทีเขาก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำมันมาจากความรู้สึกที่คุณอยากทำจริงๆ มันก็จะเต็มเต็ม ถ้าคุณอยากทำเพราะความรู้สึกรัก คุณก็จะทำออกมาได้ ได้ ได้รู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานนั้น และเขาก็คิดว่าถ้าบางอย่างคุณเกิดฝืนใจ เขาก็รู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำออกมามันไม่ค่อยดีหรอก เออ เพราะคุณฝืนใจนะ ดังนั้นเขาค่อนข้างดูออกจากพฤติกรรมหรือการกระทำหรือสีหน้าที่มันปิดบังอำพรางไม่ได้ แต่ความคิดในสมองคุณมันเป็นอะไรที่ล้ำเสมอสำหรับเขา แล้วก็น่าตื่นเต้นเสมอค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เก้าดาบ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าในบางครั้งความคิดของคุณน่ะ เขารู้แหละว่าคุณบางทีถ้าในมุมความรักอ่ะ เขารู้ว่าคุณทั้งรักแล้วก็ห่วงเขาแหละนะ แต่ในบางความคิดอ่ะ บางทีคุณก็คิดล้ำเกินไป คิดไปในสิ่งที่มันเกินเกินไป จนความคิดนั้นน่ะ มันกลายเป็นตัวบ่อนทำให้คุณต้องทุกข์เอง คุณอาจจะทุกข์ในสิ่งที่มันยังไม่เกิด เพราะคุณได้คิดมันไปล่วงหน้าบางครั้งเขารู้สึกว่าการที่เขาออกไปพบลูกค้าหรือไปคุยกับใคร คุณคิดไปไกลเลยว่าอาจจะกลับไม่กลับ หรือจะไปเที่ยวต่อไหมหรือยังไง แล้วความคิดนั้นก็กลายเป็นพลังงานลบ ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำให้คุณต้องกระวนกระวายกระสับกระส่าย เขารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะ คุณคิดไปก่อนด้วย เขารู้สึกเป็นห่วงคุณตรงนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดมันทำให้คุณเครียด ซึ่งเขาไม่สามารถแบ่งเบาความเครียดนี้ได้ เพราะมาจากความคิดของคุณเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ ไปต่อนะคะ เพราะหนึ่งคำถามเราจะต้องเปิดห้าใบเนาะ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณอะ อยู่กับปัจจุบัน balance นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่ากดดันตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องแบบถึงขั้นแบบ เอ่อ ไม่คิดอะไรเลยอะ แต่ก็ไม่ต้องคิดจนถึงแบบสุดโต่งจนเหนี่ยวรั้งทำให้ตัวเองต้องทุกข์นะคะ เขาอยากให้คุณไปเรื่อยๆ เย็นใจสบายๆ อยู่กับพลังงานความรักที่เรา action ต่อกัน ที่เราปฏิบัติต่อกันก็พอ คอยดูในสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันก็พอนะคะ เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ค่ะ ไปต่อไปต่อนะคะ เขาคิดเสมอว่าคุณคือเนื้อคู่ โอ้โห จริงไหม จริงไหม มาย้ำหน่อย ย้ำหน่อยนะ แน่นอนค่ะ เขาคิดเสมอว่าคุณเป็นเนื้อคู่พร้อมที่จะดูแล take care แล้วก็เปย์ เออ คุณน่ะเป็นเนื้อคู่แล้ว แม่ยอดขมองอิ่มนะคะ พ่อยอดชายนะคะ อืม แต่เป็นเนื้อคู่ที่เขาเรียกว่าต้อง มันจะราบรื่นซะทีเดียวไม่ได้ มันก็ต้องเหมือนเป็นคู่กัด <laughs> คู่กัดนะ คุณก็มีความชอบของคุณแบบนึง เขาก็มีความชอบ เขาเรียกว่าเวลาที่เราพื้นฐานเราอ่ะ มันจะมีความชอบอย่างหนึ่ง เหมือนคุณชอบกินข้าวผัด ก็จะกินข้าวผัดอยู่อย่างเดียว จนแฟนคุณบอกว่าเลิกกินได้ไหม ไม่ต้องกินข้าวผัด ทำไมต้องกินร้านนี้ คบกันมาสิบปีกินข้าวแต่ร้านนี้ มันจะอารมณ์ประมาณนี้ คุณก็มีความชอบที่ไม่เปลี่ยน เขาก็มีความชอบที่ไม่เปลี่ยน ดังนั้นนะคะ พลังงานนี้จึง จึงบ่งบอกว่าคุณกับเขาอะมีความชอบที่ไม่เปลี่ยน <laughs> ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาคิดแล้วเข้าใจได้ก็คือคู่เรามักจะเป็นคู่กัดในสิ่งนี้แหละ เออ ในสิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนอะ เออ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ มันเป็นเรื่องแบบนี้ บางทีเขาก็บอกว่าแหมเธอทำไมเล่นเกมทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยพักมั่งเลยอะไร มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เขาเรียกคู่กัดกับงานอดิเรกกับกิจกรรมที่ตัวเองทำนะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าเป็นเนื้อคู่ไหม เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่แต่ตัวคุณนั่นแหละ รักไหม ชอบเขาไหม คิดถึงเขาไหม นู่นนี่ไหม เขารู้สึกว่าคุณนั่นแหละ เหมือนวิ่งอยู่ในเขาวงกตแห่งดาบ ที่ไม่มั่นใจในตัวเขาเสียทีนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เขาทึ่งในหลายๆอย่าง และคุณก็เป็นพลังงานของความรักของเขานะคะ เขาอยากให้คุณตัดเรื่องคิดมากกระวนกระวายใจ เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ ตอนนี้เราเป็นเหมือนคู่กัดมากกว่า คู่ที่จะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะเลิกกับคุณ มีแต่คุณนะคะ โอ้ย สร้างเรื่องสร้างราว ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบน้อยใจ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาก็อยากจะบอกว่าคุณเนี่ยคือเนื้อคู่แหละ แต่เป็นแนวคู่กัดอยู่นะ ตอนนี้นะคะ คู่ลิ้นกับฟันนะ เออ คู่ที่แบบว่า ต้องมีเป่าบุญจิ้นนะ ทำแล้วก็ต้องมีการเผากิเลสในใจไปนี้ กับเรื่องราวที่ต่างคนต่างชอบอะไรบางครั้งมันไม่เหมือนกัน เออ หรือพอชอบอะไรก็ชอบอยู่อย่างนั้นจนอีกฝ่ายเริ่มเบื่อ อ่ะ เปลี่ยนกันไม่ได้เด้อ เออ คู่นี้จะเป็นคู่กัดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆกันตลอดไปหรือเปล่านะคะ อ่ะ ต่อมา อะไรในตัวคุณที่ดึงดูดเขา อันนี้ต้องออกแนวอีโรติกไหมเนี่ยนะ บางสำรับมีแนวอีโรติกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อะไรที่เขารู้สึกชอบในตัวคุณ เขาชอบคุณทั้งหมดแหละ เออ แต่ในมุมของเขา เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น คุณเป็นภาระทางใจดี ทำให้เขารู้สึกว่าวันวันหนึ่งเขาจะต้องคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ แต่เขาก็ยินดีที่จะจูงมือคุณตลอดไปนะ และเขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณคือ เวลาที่คุณรู้สึกอะไรอ่ะ คุณจะออกทางสีหน้าแววตาชัดเจนโดยที่เขาไม่ต้องเดา ไม่ต้องเดามาก รู้เลยว่าดะ รู้เลยว่าเนี่ยพูดแบบเนี้ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เขารู้ เขารู้นะคะ มันเป็นจุดดึงดูดเขาทำให้เขารู้สึกว่าเข้าใจง่ายดี คุณเป็นคนเข้าใจง่ายค่ะ แต่เป็นคนที่หนักแน่นนะ เป็นคนที่เข้าใจง่ายแต่หนักแน่น แต่กับเขาอ่ะ คุณจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ แสดงออกหรือจะปิดบังเขาก็รู้นะคะ และถ้าถามว่าอะไรที่คุณดึงดูดเขาคือความสนุกสนาน ความเป็นธรรมชาติ เวลาที่ได้ไปเที่ยวกับคุณน่ะ มัน มันเหมือนกับว่าเรา เราได้ทะเลาะกันดีนะ บางทีเราก็เป็นสามัคคีฝ่ายเดียวกันทะเลาะกับ จี พี เอส เนาะ เออ พี เอส บอกทางผิดเราสองคนลุม จี พี เอส เนาะ เออ เรา เขารู้สึกว่าเราเหมือนเพื่อน เหมือนลุยๆ มีอะไรก็บอกกันตรงๆ คุยกันตรงๆ แสดงออกกันมาตรงๆ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขารู้สึกว่าเราเป็นทั้งคู่รัก เป็นทั้งคู่เพื่อน คู่มิตร เป็นทั้งคู่กัด เป็นทั้งคู่ที่แบบว่าเหมือนแสดงละครอยู่ด้วยกัน เออ นะคะ ความคิดเตลิดกันดี เขาก็รู้สึกขำขันในใจนะคะ แต่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีความสุข มันมีอะไรให้เขาได้ขบคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่คือเรื่องราวความรักของคุณพระคุณนะคะ เอาเป็นว่า คู่นี้มาเพื่อปรับเปลี่ยนละกัน เปลี่ยนได้ เปลี่ยนไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่ไอ้ที่สิ่งที่เปลี่ยนได้คือสิ่งที่ไม่ดี แนวทางชีวิตที่ไม่ดีจะถูกเปลี่ยนได้ค่ะ อะไรที่เป็นเรื่องเบาๆเล็กๆ มันก็จะถกกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับเรื่องราวของคุณ ฝากคนใจดีแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูครูไพ่ด้วยนะคะ ผู้ใจดีทุกท่านนะคะ ที่แชร์คลิปนี้ปรารถนาให้คุณได้มีความรัก ถ้าจูนติดในพลังงานนี้ความรักของคุณมันน่าสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความรักที่เหมือนเป็นเพื่อนกันแบบนี้ยาวๆกันไปเลย ฝากคนใจดีแชร์คลิปนี้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนกับเรื่องราวความรักนะคะ สวัสดีค่ะ